สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง ปลอดภัย บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ก็มาอยู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรก นัดที่สอง Linfield พบกับเดอะนิวเซนต์สถิติที่พบกันทั้งหมด สาม นัด ต่างฝ่ายต่างชนะกันคนละหนึ่งนัด และเสมอกันหนึ่งนัด ฟอร์ม Linfield ห้า นัดหลังสุดทุกรายการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง นัด ส่วนเดอะนิวเซนต์ห้า นัดหลังสุดทุกรายการชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้ใครเลย สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าถิ่น Linfield ตัวแทนจากไอร์แลนด์เหนือ ภายใต้การทำทีมของเดวิดฮีลี่ เกมเลกแรกบุกไปพ่ายเดอะนิวเซนต์มาก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้นั้น คาดว่าพวกเขาจะใช้ผู้เล่นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงบู๊ในเกมเลกที่สอง ร็อบบี้แม็กเดสแข้งที่เสริมทัพมาใหม่ พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ร่วมกับแข้งที่ยืมตัวอย่างเอตูเวไตเนนและรอสลากิน พร้อมลงสนามทุกคน ฝั่งทีมเยือนเดอะนิวเซนต์สโมสรตัวแทนจากเวลส์ภายใต้การทำทีมของแอนโทนีลิมบริก ผลงานเลกแรก พวกเขาเปิดเชือด Linfield หนึ่งประตูต่อศูนย์แมตช์ที่สองต้องมาเยือน เชื่อว่าจะเป็นเกมที่หนักอย่างแน่นอน ส่วนสภาพของเกมวันนี้นั้น คาดว่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันกับเกมล่าสุด นำทีมมาด้วยไรอันบ๊อบเบล ปีกวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ยิงประตูชัยในเกมเลกแรก พร้อมล่าสกอร์อีกครั้ง โดยมีกองหน้าเป็นเด็กแลนแม็กมานัสเดี่ยวยิงชาวสกอตแลนด์ที่ยิงในลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไปถึง ยี่สิบสี่ เมตร ลงล่าตาข่ายตามเดิมเกมแรกๆที่ดวลกันในบ้านของเดอะนิวเซนต์นั้น โอกาสใกล้เคียงพอๆกันเลย แต่เพียงเดอะนิวเซนต์จบสกอร์ได้คมมากกว่าเท่านั้น แมตช์นี้เป็นทางฝั่งของ Linfield ได้เล่นในบ้านบ้าง เชื่อว่ารูปเกมน่าจะสนุกสูสีกันอีกอย่างแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ แนะให้อยู่ฝ่ายต่อดีที่สุดครับ เพราะเกมแรกๆแม้ Linfield จะแพ้มาก่อน แต่รูปเกมพวกเขาไม่เป็นรองเดอะนิวเซนต์เลย มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งที่จะเป็นประตู แต่พลาดทำไม่ได้เท่านั้น เชื่อว่าตรงจุดนี้ทางกุนซือเจ้าถิ่นอย่างเดวิดฮีลี่น่าจะเน้นปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน และการได้เล่นในบ้านเชื่อว่าพวกเขาจะมีพลังฮึกเหิมเพิ่มมากขึ้นอีก ด้วยราคาเปิดออกมาที่กำลังดี ป๋าต้อมบอลเต็งมองว่าเกมนี้อยู่ต่อ Linfield ดีที่สุดครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปทีเด็ดออกมาให้ชมกันด้วยนะครับ หากใครมองหาที่เล่นดีๆ เล่นแล้วปลอดภัย เล่นแล้วสบายใจ หายห่วง แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ